ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผม คุณต้องเวอร์ฮะ เมื่อใดก็ตามที่คุณอยู่ในฐานะของคนที่ใช้เสียงบนเวที คุณต้องเวอร์ อันดับแรก สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ แคะขี้มูกโชว์ก่อนหนึ่งที แล้วก็ดีดใส่กล้องด้วย ยินดีต้อนรับนะครับผมพบกับน้าปูนะผู้ชายที่พูดไปเรื่อยเปื่อย ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดยังไง ก็ไม่รู้อยากจะพูดอารมณ์ประมาณนั้นครับผม ปรับแต่งเสียงร้องตัวเองคันจมูก ขอเข้าอีกรอบขออภัย ปรับแต่งเสียงร้องตัวเองให้มันดูดี ขึ้นมาในระดับหนึ่งในเรื่องของการร้องเพลงเพื่อนๆครับน้าปูเข้าใจแหละว่ามันปฏิเสธไม่ได้นะว่าเรื่องของทักษะเรื่องของการร้องเพลงอะไรเงี้ย ในส่วนประกอบสำคัญสุดๆอันดับแรกเลยก็คือว่าเฮ้ยมันต้อง born to be ว่ะมันต้องมีสิ่งที่เขาเรียกว่าพรสวรรค์อะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าไอ้คนอย่างเราเนี่ยไอ้คนทั่วไปเนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้มันจะไม่สามารถที่จะขยับตัวเองหรือว่ามีพัฒนาการขึ้นมาดีได้คืออะไรเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่น้าปูอยากจะพูดถึงอยากจะบอกเพื่อนๆมากเลยว่าเฮ้ยทุกคนสามารถทำได้เว้ยเราอาจจะไม่ได้ไปถึงขั้นที่เรียกว่าโอ้โหโคตรเทพโคตรดีเหมือนคนที่เขาเสียงดีเหมือนคนที่เขามีพรสวรรค์แต่อย่างน้อยๆฮะเรา ก็สามารถที่จะขยับตัวเองขึ้นมาได้อีกเลเวลหนึ่งอีกขั้นหนึ่งถามว่าทำยังไงนั้นฮะมนุษย์ทุกคนมีเสียงครับผมยกเว้นว่าขออภัยนะครับผมไม่ได้บูลลี่หรือว่าพูดอะไรที่แบบว่าเป็นการดูหมิ่นอะไรยกเว้นว่าเราเป็นคนที่มีปัญหาตั้งแต่เกิดพูดไม่ได้เป็นใบ้อะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็นะปูยกตัวอย่างนะไม่ใช่เป็นการบูลลี่ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนที่มีเสียงทุกคนที่พูดออกมาได้ทุกคนที่สามารถร้อง โดเรมีฟาโซลาทีโดได้เฮ้ยเราสามารถร้องเพลงได้แต่ถามว่าไอการร้องเพลงของแต่ละคนเนี่ยแน่นอนล่ะบางคนเสียงแออย่างเงี้ย โดเรมีฟาโซลาทีโดเรมีฟาโซลาทีโด มันไม่น่าฟังใช่ไหมถามว่าทำยังไงถึงจะให้น่าฟังโอ้อันดับแรกฮะ หาจุดที่ถ้าเป็นผู้ชายนะน้าปูบอกเลยว่าหาจุดที่เราคิดว่าเราหล่อที่สุด เราหล่อที่สุดอ๋อสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่คลิปน้าปูนะครับเรียนกีตาร์กับน้าปูเรียนร้องเพลงกับน้าปูบ่นไปเรื่อยกับน้าปูลองให้รู้บายน้าปูอะไรแบบเนี้ยพยายามถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆบ้านๆนะเฮ้ยเก๊กเสียงไปเลยบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเวอร์เกินไปไหมมันมากเกินไปไหมใช่ครับน้าปูพูดได้เลยว่า มันคือความเวอร์มันคือความมากเกินไปเพราะอะไรเพราะเรากำลังอยู่บนเวทีเรากำลังอยู่ในฐานะของคนที่สร้างสรรค์อะเสียงที่ออกไปเหมือนเราทำกับข้าวอะเฮ้ยถ้าคุณไม่แต่งจานถ้าคุณไม่จัดจานถ้าคุณไม่ปรุงให้รสชาติมันดีขึ้นมันไม่มีทางอร่อยเสียงร้องก็เหมือนกันพบผมแล้วปูพูดถึงในกรณีที่เป็นเสียงผู้ชายนะอย่างเสียงน้าปูเองเนี่ยเสียงอย่างเงี้ย ลา ลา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  ใครมันจะอยากฟังแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่ากูต้องหล่อว่ะ เก๊กเสียงเลยฮะ ลา ลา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  ลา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  หรือเสียงสองนั่นเองเหมือนเราจะพูดว่าสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าเราใช้เสียงแบบนี้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มันไม่น่าฟังยังไงมันก็น่าฟังแต่ถ้าเรา alert ตัวเองนิดนึงยกตรงนี้นิดนึงเหมือนเราอมยิ้มฮะพูดไปอมยิ้มไปสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหาเสียงสองให้ตัวเองสมมุติว่าเราจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง ถ้าเราใช้เสียงธรรมดาไม่ปรุงแต่ง อายเดือนอายดาวจังไว้ที่มนุษย์รวมเป็นพยาน ถามว่ามันเพราะไหมมันก็ได้มันไม่เพี้ยนแต่ย่านแหลมย่านแป๊ดปูดปูดมันบางทีมันน่ารำคาญเพราะบางคนอาจจะมีข้อถกเถียงในใจว่าเฮ้ยนักร้องบางคนเขาก็ยังมีเสียงแหลมนักร้องบางคนเขายังมีเสียงใหญ่นุ่นอ่ะใช่ใช่ทุกคนมันมีอะไรแบบนั้นหมดซึ่งสิ่งเหล่านั้นเราเรียกว่าเอกลักษณ์ไงครับผมเขามีเอกลักษณ์ของเขาเขาสามารถทำได้แล้วมันออกมาดีไอ้อย่างเราเนี่ยไม่มีเอกลักษณ์เฮ้ยอันดับแรก เก๊กให้หล่อไว้ก่อนเลย อายเดือนอายดาวจังไว้ที่มนุษย์รวมเป็นพยาน โคตรอายที่ไม่สามารถประคองสัมพันธ์รักให้ยั่งยืน แค่นี้มันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความดีงามขึ้นมาอีกเลเวลถ้าเป็นผู้หญิงล่ะผู้หญิงทำยังไง สวยค่ะ เราต้องเป็นนางฟ้านะคะเราต้องเป็นนางเพื่อนๆลองนึกภาพเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็น LGBTQ เพื่อนๆหลายคนที่เป็น ใช้คำว่าสาวประเภท2ได้ไหม เขาจะมี น้าปูทึ่งนะกลุ่มคนเหล่านี้น้าปูรู้สึกว่าเฮ้ย เราแบบ respect เขามากเลยเขามีวิธีการปรับเสียงเขามีวิธีการดัดเสียงซึ่งเรามองเผินๆอ่ะเฮ้ย มันดูเวอร์ว่ะมันดูดัดจริตว่ะมันดูนู่นนี่นั่นว่ะแต่พอเรามองไปนานๆเว้ย เฮ้ย มันคือความธรรมชาติของเขาอ่ะที่ทำออกมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ๆไปพลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม คือมันคือช่องเสียงอีกช่องเสียงน้าปูก็ทำไม่ได้นะเพื่อนๆอย่าแปลเจตนาน้าปูผิดนะน้าปูไม่ได้ล้อเลียนเลยทั้งสิ้นน้าปูกำลังพูดถึงว่าเฮ้ยพี่ๆเหล่านั้นเพื่อนๆเหล่านั้นเขามีการบังคับเสียงมีการ protect เสียงมีการเขาเรียกว่า มันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมานั่นแหละมันแปลว่าอะไรฮะมันแปลว่าเขาก้าวข้ามความรู้สึกที่ว่า เฮ้ยมันได้เหรอวะเฮ้ยมันน่าเขินอายเฮ้ยทำอย่างนี้มันเวอร์ไปหรือเปล่าย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมคุณต้องเวอร์ฮะเมื่อใดก็ตามที่คุณอยู่ในฐานะของคนที่ใช้เสียงบนเวทีคุณต้องเวอร์อันดับแรกหาเสียงสองให้เจอฮะ สมมติว่าใช้เสียงปกติรักแล้วจะไม่ลงหลอกฉันจำได้แม่นบอกเขานั้นบอกจากของมันไม่กลับกอกคือคำที่เขากระซิบบอกฉัน ไม่เพี้ยนแต่ ไม่น่าฟัง เก๊กเสียงหล่อรักแล้วจะไม่ลงหลอกจำได้แม่นบอกเขานั้นบอกจากของมันไม่กลับกลอกคือคำที่เขากระซิบบอกฉัน อย่างน้อยๆมันมีความรู้สึกว่ามันน่าฟังมากขึ้นอ่ะเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงเพื่อนๆหลายๆคน หลงประเด็นเวลาที่ต้องทำเสียงสูงหลายๆคนเอาเสียงสูงไปปนกับเสียงดัง แปลว่าอะไร ถ้าคุณไม่ใช่เมทัลถ้าคุณไม่ใช่ฮาร์ดร็อกที่จะต้องวากเฮ้ย กลับมาก่อนกลับมาก่อนบางคนมีข้อโต้แย้งมีคำถามในใจอีกแล้วเอ้าพี่แล้วคนที่เขาแบบวากเก่งๆเขาใช้เสียงแบบนั้นเราจะไปบอกเขาว่าเขาทำผิดได้ไหมเฮ้ยไม่ใช่เว้ยมันเป็นเรื่องของสไตล์ฟังอีกครั้งหนึ่งมันเป็นเรื่องของสไตล์แต่สำหรับเราที่ไม่มีพื้นฐานใดๆไม่ได้ born to be ไม่ได้เกิดมามีพรสวรรค์ถามว่าไอ้เสียงสูงฝึกได้ไหมเสียงสูงคืออะไรเสียงที่มันไหลไปตามตัวโน้ตฮะ ลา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 อย่างเงี้ยเรียกว่าสูงแต่ลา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  อย่างนี้เรียกว่าตะโกน อันไหนน่าฟังกว่ากันลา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  แล้วทำยังไงล่ะมันไม่ลองนึกภาพนี้ฮะเหมือนเรากำลังเรียกใครสักคนหนึ่ง เฮ้ย เป็นไง ดูน่ารำคาญแต่ เราฮัมก่อน ทำให้เรารู้สึกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกดันถูกผลักขึ้นไปที่ตรงนี้เพดานบน เราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยจมูกเรามันตื้อๆจมูกเรามันตันๆเพดานของเรามันถูกลมพัดมันถูกลมตีขึ้นไป แล้วจำความรู้สึกนั้นฮะ ปล่อยมันออกมาโดยให้ความรู้สึกมันอยู่ที่เดิม ลาอย่าทำแบบนี้ลา ไม่ตาย ทำช่วงแรกแน่นอนแหละมันไม่สามารถทำเสียงที่ดังได้เพราะอะไรเพราะเรายังไม่สามารถควบคุมได้คิดเบาๆก่อนนะ ณช่วงเวลาแรกที่ทำแน่นอนมันไม่นิ่งมันแกว่งมันกู้แก๊กกู้แก๊กกู้แก๊กเฮ้ยอย่าเพิ่งไปกังวลเฮ้ยอย่าเพิ่งไปซีเรียสหาจินตนาการให้เจอแล้วค่อยๆพาเสียงของเราไป ลา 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 ทุกสิ่งทุกอย่างคือความเวอร์ฮะทุกสิ่งทุกอย่างคือความที่แบบว่าเราต้องคิดให้มันเยอะกว่าปกติเราต้องมองว่าเฮ้ยตอนนี้เราเป็นนักแสดงตอนนี้เราเป็นนักร้องเฮ้ยตอนนี้เรากำลังอยู่บนเวทีต่อให้เราไม่อยากที่จะขึ้นไปยืนตรงนั้นต่อให้เราไม่อยากร้องแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขึ้นไปยืนแล้วไฟส่องมาแล้วไมค์มาแล้วมีคนดูมาแล้วเฮ้ยคนฟังเขาไม่สนใจหรอกว่าคุณพร้อมหรือไม่พร้อมสิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าคุณต้องหาตัวเองให้เจอหาจุดที่เรียกว่าทำยังไงก็ได้ให้เสียงที่เราปล่อยออกไปมันฟังแล้วสบายใจที่สุด เล็กๆน้อยๆอารัมภบท บทแรกไม่รู้จะมีบทที่2หรือเปล่าแต่จะพยายามมาบอกเล่า90ในเทคนิคเหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเรื่องราวของเทคนิคการใช้เสียงต่างๆในการร้องเพลงน้าปูไม่ใช่คนเก่งน้าปูไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเสียงดีน้าปูไม่ใช่ศิลปินที่ มีผลงานโด่งดังอะไรมากมายน้าปูเป็นคนธรรมดาที่ชอบร้องเพลงน้าปูเป็นคนธรรมดาที่ชอบค้นหาวิธีการแค่นั้นนะครับผมเพื่อนๆลองฟังอันไหนที่หยิบจับไปใช้ได้เฮ้ยเอาไปใช้อันไหนที่มีความรู้สึกว่ามีเทคนิคที่ดีกว่านั้นแนะนำกันเข้ามาครับผมเดี๋ยวน้าปูจะนำมาบอกเล่า90ต่อกันไปแล้วเดี๋ยวจะบอกได้ว่าเฮ้ยขอบคุณมากครับผมที่ให้เทคนิคนี้มานะปูเอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟังแล้วนะจากลากันไปก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่รู้จะมีประโยชน์ไหมเพราะว่าจุดประสงค์เราคือว่าเราอยากมานั่งโม้ให้ฟัง <laughs> สวัสดีครับ